ก็โอเคนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่น Survival ใน Minecraft นั่นเอง จนกว่าจะได้ไป The End นั่นเอง ซึ่งก็น่าจะนานใช่ไหม ผมก็จึงแบบทำเป็นตอนๆไปแล้วกัน โอเคไหม ไปเล่นกันต่อ โอเค รอเริ่มเกมนะครับ รอเริ่มเกมไป รูแหลกๆนิดนึงนะเนี่ย มันค้างนี่หว่า แม่งค้างไอ้สัตว์นี่ไงหายค้างแล้ว มาโหลดต่อ เข้าได้อย่างเนี้ย อยากเล่น Minecraft Survival จะตายอยู่แล้ว สองบล็อก อุ้ย เกิดที่อะไรเนี่ย แดนหิมะชิบหายแล้ว ถึงจะเป็นดินแดนที่สวยงาม แต่ต้นไม้แม่งมีน้อยนะเว้ย และแถม และแถมแถวนี้ skeleton แม่งก็อันตรายชิบหายด้วย คือกูติดแช่แข็ง กูกำลังจะ โดนแช่แข็งตาย ช่วยกูด้วย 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 มาขึ้นไม่ได้อ่ะ กูจะตายตอนนี้ไม่ได้นะ เพิ่งเริ่มเกมเองนะ ขอขึ้นไปหายใจสักหน่อย ทุบบล็อกเชี่ยนี่ออกไปเลย ทำให้กูหนาวตาย มันจะทำให้กูหนาวตาย แม่งเราก็ไม่ได้สังเกตด้วยไง สุดท้ายแม่งไม่มีถังนะสัตว์ ไปเล่นต่อ ก็กำลังค้นหาต้นไม้ต่อไป เออเชี่ยลงบล็อกเชี่ยนี่ตรงนี้ มันโดดกูลงไป กูกำลังจะตาย ทุบบล็อกเชี่ยนี่ ผมจะไปขุดต้นไม้ยังไง อึ๊บ อึ๊บ โอเค โอ้มีหิมะที่มันได้อยู่ หิมะชั้นชั้นชั้นนี่ไง แต่หิมะแบบนี้อย่าไปเลยครับ คุณแม่งทิ้งแม่งครับ ขุดไม้กันต่อ เริ่มมาคือยังไม่ได้ขุดไม้เลย มาอยู่ในแดนหิมะเฉย โอเคมาต่อ มาสร้างอะไรกันดีโต๊ะคราฟมานี่ กับสติ๊กมา ขั้นแรกต้องสร้าง ไม้ไม่พอ คือต้นอ่อนในดินแดนหิมะคือสำคัญนะ สำคัญอยู่นะ โอเคได้เวลาสร้างขวาน ไม่ต้องสร้างดาบแล้วนะ ตอนเริ่ม สร้างขวานก็ตีแรงกว่าดาบอยู่แล้วนะ แล้วก็ที่ขุดอะ อ่า แต่ดาบแค่ตีเร็วกว่าเท่านั้นเอง อืม แร่อะไรวะ แร่ทองแดงใช่ไหม ไม่ได้เชี่ยอะไรเลย หรือมันต้องใช้อันนั้นที่ขุดหิน โอเค ไปขุดกันต่อ อ่ะ มันไปต้องใช้โต๊ะคราฟนี่หว่า ไม่มีสติ๊ก ลืมขุดให้มันหมดนี่หว่า โอเคนะ มีแค่นี้ละ ดาบไม่สำคัญตอนเริ่มอะ ดาบเหมือนเอาไว้ประดับอย่างเดียวอะ ไม่ค่อยสำคัญตอนเริ่มนะ ไม่ต้องบอก ไม่ต้องบอกกู มา เอาสติ๊กมาสี่แท่ง มา อ่า อ่า แล้วก็นี่ ทำที่ขุดหินก่อนเลย ไป ได้มาแล้ว ที่ขุดไม้เอาไปทำอะไรต่อ ก็เอาไปทำเป็นเชื้อเพลิงได้นะ เอาไว้ต้มอาหารกิน เผื่อหิว แล้วเราก็ พิกเฮกเนี่ยเราต้องหาหินละ หิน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 นี่ ไม่เอาเราจะเอาไปทำเชื้อเพลิงอันนั้น แต่เชื้อเพลิงแม่งกาก ต้องทำที่เผาก่อน หาถ่านก่อนนะ โอ้โหกดย่อทำไมวะ สัตว์เล่นยากขึ้นเยอะเลย เริ่มมาทำได้แค่นี้ โอ้ ขอตัดไปตอนหา หาพวก พวก พวกสัตว์เจอเลยแล้วกัน โอเค ไม่เจอวี่แววของสัตว์เลยนะ แต่เจอวี่แววของพวกต้นไม้เยอะเลย โอเค เก็บมา ปลูกกันเลยทีเดียว อ่ะ อ้าว ความของจริงอยู่ไหนเนี่ย อือหือ โอเค แล้วก็โอ้ยเจอทองแดง ทองแดงนี่ ถือว่าของดีไหม มันเป็นสายล่อฟ้าได้ เก็บมาก่อนแล้วกัน บล็อกทองแดงมันก็แข็งแกร่งอยู่นะ ถือว่า ถือว่านะ แข็งแกร่งอยู่ เก็บมาก่อน ทำไมแถวนี้ไม่ค่อยมีวี่แววสิ่งมีชีวิตเลยวะ แม้แต่หมีขั้วโลกก็ไม่เจอ ปลาอะไรก็ไม่เจอเลยนะทุกคน เฮ้ย เฮ้ย เชี่ยเหล็ก เจอของดีแล้ว มันก็ให้กูมาแค่ก้อนเดียว ไม่เห็นมีเชี่ยอะไรเลย ทองแดง ขอให้มันมีเหล็กอยู่ กูอยากได้เหล็กไม่ใช่ทองแดงไอ้สัตว์ ที่ขุดหินกูก็เริ่มจะมีรอยแตกร้าวแล้ว ทำไมไม่เจอเหล็กเลยอ่ะ เจอแต่ทองแดงโอ้ ไปไป มันไม่เจอเหล็กเลยอ่ะทุกคน เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนเจอเหล็กเลยกัน โอเคผมตอนนี้หา monster ใส่อยู่นะ ไม่เจอสิ่งมีชีวิตแต่เจอ monster ไอ้เขียว เบิร์ด อ่า ทำอะไรกูไม่ได้ดิ มา ไอ้เขียว มาดิ ไอ้สัตว์ เฮ้ย เหี้ย ไม่อันตรายเลย แต่ถ้ากูไม่ออกมากูก็ไม่เจอสินะ ความสนุกอะ ตีกันเองแล้ว สามารถลอกไม้ให้มันสวยๆได้ด้วยนะ สัตว์เอ้ยชิบหาย มันน่าออกมาจากรูเลย เชี่ยแล้วเชี่ยแล้ว มันน่าออกมาจากรูเลยสัตว์ ชิบหายเลย คือคืออยากใส่กับ โคตรเสียหลอดอาหารมาเนี่ยนะ ดาบเหล็ก ที่ขุดเหล็ก มันจะหาเจอไหมเนี่ย แล้วมาเกิดอะไรแถวๆที่หิมะด้วยนะ สัตว์เอ้ย หืม สิ่งที่กูอาจจะคราฟได้แน่ใจนะว่าอาจจะคราฟได้ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยเว้ยเพื่อน มันทำให้มันแย่ลงด้วย จะทำอะไรอะไรดีๆ ไม่งั้นกูหิว แล้วเมื่อกี้กูฆ่าซอมบี้ไปหรือเปล่าวะ กูอาจหิวตายอยู่ที่นี่ก็ได้สัตว์ ต้องรีบ หนีแล้ว ต้องรีบพุนหนีที่วันเวนี่แหละ ไม่งั้นได้หิวตายอยู่แถวนี้แน่เลย อ่าซอมบี้ มาดิกูอยู่นี่ ก็จะได้เนื้อซอมบี้มา เอาว่าต้องกินก่อน อย่าเรื่องมาก กินก่อน โอ้โหชีวิตรันทดจริงๆกู รอซอมบี้มา ต้องแดกไอ้เนื้อให้มัน น้ำเข้า ที่หายแล้ว น้ำเข้าบริษัท เพลงนั่งน่ากลัวจังวะ ประมาณนี้แหละ เดี๋ยว part หน้าค่อยมาเล่นต่อน่าจะเช้าแล้วล่ะ บ๊ายบาย